ไปดีทุกคนเนาะ อี พี นี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะ อี พี แล้วนี่เราก็ไปเลาะเที่ยวชมบ้าน อันพันทองแล้วก็มาบ้านมาแล้วก็ตอนนี้ก็จะไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศที่บ้านดอนทุกคนเนาะบ้านดอนเมืองกวันแขวงหัวพันทุกคนก็จะเป็นเขตชนบท ของเมืองกวันในบ้านนึงก็เว้าได้ทุกคนเนาะเพราะว่าเขตนี้จะเป็นเขตซอกลีกที่สุดเลยทุกคนถ้าบ่ตั้งเจอมาก็บ่ฮอดแท้ๆเนาะทุกคนตอนนี้บ่าวเสียงจะพาพี่น้องเลาะเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศที่บ้านดอน ของเมืองกวันดองเบิ่งเนาะไปเบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าช่วงนี้นะก็คือเกี่ยมจะลงไห้ลงนาทุกคนเนาะจะเบิ่งบรรยากาศแคมทงแคมนาไปพร้อมเนาะไปเที่ยวชมนำกันเลยทุกคนก่อนจะไปเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเสียงเด้อเพื่อรับชมคลิปต่อไปเนาะทุกคนไป ทุกคนตอนนี้เราก็ ขับรถมาเกี่ยมจะฮอดบ้านดอนเนาะทุกคนเนาะ บ้านดอนบ่าวเสียงก็ยังบ่ทันได้มาจักครั้งเลยเลยทุกคนก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มา ทางเส้นนี้หรือว่ามาเลาะเที่ยวชมเบิ่งเขตเขตนี้ไปซั่นๆเนาะ แล้วก็เป็นครั้งทำอิฐเลยเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนที่ข้อมาว่าบ่าวเสียงไปเที่ยวชมเบิ่งเขตพันทองเด้อเอิ้นเขตพันทองเนาะเขตนี้เนาะ แล้วก็มาเบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาจะเอานำเขานาแล้วก็คาดนาทุกคนเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเขาเจ้าได้ทุกคนเนาะ เอานำเขานาคาดนาเลยเด้อทุกคนเขตนี้เนาะนี่ จะเห็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเขาเจ้านะ เขาเจ้าเขตนี้จะจะเฮ็ดนาไปก็แถวบ้านบ่าวเสียงทุกคนเนาะ เพราะว่าจะเป็นเขตเย็นเย็นกว่า เย็นกว่าทางบ้านบ่าวเสียงเนาะเขาจะจะเฮ็ดนาไป น้ำสาลีเนาะน้ำสาลีเอาไว้หรือว่าซักสาลีเอาไว้ทาฝนทุกคนเนาะ <laughs> ฝนบ่ตกเนาะ
สักข้าลีใบท้าหรอก
เอาไว้ทาฝนทุกคนเนาะ นะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศเขาเจ้ากำลังจะไถนาโอ้พักเบิ้งก่อนเนาะ มีทางเขาบ่นี้เนาะ ซอกทางเขาก่อน อันดี <laughs> ก็เลยทางเขาด่านนี้เลยเนาะ มาเบิ้งเขาเจ้าเขตนี้พี่น้องเนาะเขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดไถเฮ็ดนานี่แหละทุกคนเนาะ <laughs> เอฟ ซี ว่าเสียงเนี่ยนี่เนาะ <laughs> สบายดี <laughs> สบายดีเนาะ ครั้งแรกที่ได้มา เริ่มไถนาแล้วเนาะ ป้าทุ่งนากว้างเนาะเขตนี้เนาะ เจ้าบ่ได้เฮ็ดไถเบิ่งเนาะเฮ็ดไถน้อยที่สุดเนาะ เออส่วนใหญ่ก็เฮ็ดนาทุกคนเอ้ยเนาะเขาเจ้าก็พัฒนาหลายเด้อเขตนี้ มีทงมีนาทุกคน ไถนาเนาะฮอดลูกก้านเด้อทุกคน บรรยากาศไถนา โอ้ยคักเนาะคิดฮอด ยามอย่างน้อยเด้ว่าซั่น <laughs> ทุกคนเห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกคนเอ้ย เนาะ อยู่แต่ไห้แต่นาเนาะแต่ละคน เขาละรู้แล้ว เฮ็ดไห้เฮ็ดนาเนาะทุกคนเนาะ บ้านดอนของเมืองกวนนี่นะเขาเจ้าสะดวกนำที่ว่ามีชลประทานที่ปล่อยนำเขาเสื้อนาทุกคนเนาะนี่บรรยากาศโอ้ยยามแลงทุกคนเลยเนาะ เบิ่งสาวกสิกรหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนี่แหละทุกคนนี่เอานำเข้านาไถนาโป้คักเลยทุกคนเนาะ บรรยากาศแบบนี้ก็หลายคนคิดฮอดบ้าน <laughs> ทุกคนเนาะคิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนได้ทุกคนนี่ บรรยากาศโอ้ยคักแท้คักว่าทุกคนนี่ส่วนแรกคักก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ชาวกสิกร เขต ชนบทนี่แหละทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้บ่าวเสียงก็เดินทางมาฮอดบ้านดอนเนาะ บ้านดอนเมืองกวันแขวงหัวพันเด้อทุกคนเนาะ ว้าบรรยากาศอากาศเย็นๆอยู่เลยทุกคนเนาะยามแลงเนาะ นี่ก็คือยามแลง เมืองเขาเจ้าอยู่ไห้อยู่นาทุกคนเอ้ยเนาะ หลายคนที่จะกลับจากทงไห้ทงนาเมื่อเฮือนเนี่ยได้เนาะ บ้านนี้มีโซลาประทานเอาน้ำเข้านาป้า นี่คือเขตชนบท ของเมืองเมืองกวันก็ว่าได้ทุกคนเนาะ ป้าทุกคนเนาะ ป้าคักเนาะ เดิมไทยนาทึดๆทุกคนโอ้มวนมวนมวน เนาะนี่ ทุกคนนี่ก็คือโซลาประทานของบ้านดอนทุกคนเลยเนาะอัดนำเขาเสื้อนา ป้าทุกคน เมืองบรรยากาศ ได้ป่ะป้านะ ได้ป่ะป้านะป้าอาบน้ำนี่เย็นดีป่ะเย็นป่ะ <laughs> บ่เย็นเนาะขวางเราเบิ่ง <laughs> ขวางเราเบิ่งม่านบ่ โอ้อันนี้อ่ะป้าน่ะ ป้าขามเนาะนี่เนาะ ป้าป้าขาม <laughs> โอ้ขากหูดังเบิ่งไหนบ่ ไหนบ่ โอ้บ่ได้เนาะไรสักตัวบ่ บ่ได้ ทุกคนเนาะตอนนี้เบ้าเสียงกะเลื่อนทางมาฮอตบ้านดอนเนาะของเมืองกวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนี่ยทุกคนเอ้ยเนาะ มันขึ้นอยู่กับธรรมชาติแท้ๆเลยทุกคน หลายคนที่อยู่ทงไห้ทงนาทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศกำลังคนเขียวไถนาทุกคนช่วงนี้แหละเนาะ เบิ่งไงเนาะเบ้ยมวนอีลี่ทุกคนเลย ถามเขาเจ้าว่าอยู่บ้านนี่บังเลยคนน่ะเข้ามาอยู่ไห้อยู่นาหมดเลยทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ก็ทงนาเขาเจ้านี่ติดกับบ้านเลยเลยเนาะมีกำแพง หัวนาคันบ้านนั่นเลยเลยเนาะนี่ อ่าเนาะเดิมไผ่เลยได้ แล้วก็เพิ่นนี้แล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นนี้แล้วว่ะ เทียบแล้วกับเพื่อนนี่แล้วเนาะ อ่าเนาะทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงแท้เด้เนาะ <laughs> โอ้ยคักหลาย เอ๊ะไม่หินเองเนาะเอาไทยยากไอ้เนาะไม่หินหลายเนาะเลี้ยวแล้วว่ะฮันดี เลี้ยวแล้ว อ๋อโอ้เลี้ยวแล้วเนาะ ป้าสะอ้อนเด้ทุกคนเอ้ยน้ำก็สะลวก น้ำก็สะลวกสบายบ่เสียงกับครั้งแรกที่เลยมาทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศนี่โอ้ยสุดยอดเลยทุกคนเนาะ อยู่ทงให้ทงนา เพื่อนก็เคอๆนี่เนาะคิดกับนี่เลยแล้วก็มีห้วยน้ำทุกคนเลยเนาะมีโซลาร์ประธานอยู่ค้างนี้ ป้าสะดวกสบายเนาะ บรรยากาศยามแลง ทุกคนตอนนี้บ้าเสียงกาเดินทางเขามา ฮอดบ้านเนาะฮอดบ้านเขาเจ้าหรอก บ้านบ้านดอนเนาะ จะมีทางเข้ามาทางกองบ้านนี่ทุกคน ทางเขาก็จะผ่านทุ่งนาเข้ามาทุกคนเนาะ ผ่านทุ่งนาเข้ามา กาดอยู่แถวนี้เนาะ ว้าว อ่าเนาะเขาเจ้าเรียนแถวนี้เนาะทุกคน ทุกคนบรรยากาศป้าสงบรี่ที่สุดเลยเนาะ นี่ อย่างงามทุกคนเหือนแบบนี้เนาะ ที่ห้าเบื้องเลยยากในอนาคตทุกคน ถ้าอนาคตเดี๋ยวเขาเจ้าจะ สูญหายไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยทุกคนเนาะ เขาเจ้าจะซื้อแบบ ปุ้นซีมังเฮ็ดเหือนก้อหรือจะสร้างเป็นตึกก็ว่าได้ทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านดอนเนาะเมืองกวันแขวงหัวพันเนาะ ในบรรยากาศแบบนี้ก็โอ้เที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศแบบนี้นะทุกคน สนุกสนุกเลยก็ว่าได้ทุกคนเนาะ ว่ายังเป็นวัฒนธรรมที่ดังเริ่มที่สุดเลยนะเนาะที่เขาเจ้าแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันกลับจากท้องนาเนาะก็คลายๆแรงนะเกี่ยมจะกลับแล้วเขาเจ้าก็เกี่ยมจะกลับไล่แล้วเนาะ อ่าจักตอกเนาะโอ้อย่างนี้ก็ยังมีมองตั้มเขาทุกคนฮันดี้ <laughs> ฮันดี้เจ้าเจ้าฮันดี้ ทุกคนคำบาฮันเหมือนสบายดีเด้อทุกคนเนาะ <laughs> ยังมีจุกแล่ตั้มเขาเนาะ เอาไปตั้มเขาใกล้เราบ่อันนี้อ่ะเขา เขากินแต่เพิ่นก็บ่ได้ตั้มแหละเนาะ ป้ามีมองแน่ทุกคน มีคกมีมองเนาะนี่ ขายบ้าเสียงมาก็บ่ทันได้เห็นเขาเจ้าตั้ม <laughs> อ่าเนาะ เขตนี้เขาเจ้าก็ยังยึดถือแบบธรรมศาสตร์เนาะเป็นส่วนหลายก็อาศัยอยู่ตามธรรมศาสตร์เนี่ยทุกคน อากาศก็สำบายเนาะอากาศแถวนี้อย่างบ่ยานอากาศเป็นพิษเอ้ยทุกคนเนาะ ตัวมาเลยอันนี้น่ะหมออันเด้อนั่นน่ะเพราะ
หมอเหลา
เราเอ็ดเราตุ้มว่ะ
หนึ่งเหลา
ว้าเนาะ
หนึ่งเหลาชา
เนาะว้าพอเท้าชาติอันเด้อเช้าพอเท้า ฮันดีพอเท้า <laughs> ฮันดี อ่าเนาะ ชาติอันเลย ซาดเด้อพอเท้าน่ะ จักตอกแล้วเนาะ เลื่อยตอกเนาะ ใบมัดหัวนาเนาะเกี่ยมเข้าสู่ดลูการเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ ทุกคนเนาะนี่ก็คือบ้านดอนทุกคนบ่เสียงเลยมาเห็นกี้เขาตำฮูกนะทุกคนเอ้ยสะอ่อนเนาะ <laughs> อันนี้แม่นกี้น้อยทุกคนแต่เจ้าของสิบ่อยู่เนาะเจ้าของเพิ่นอยู่ทางล่างเนาะทางเกลือไก่ มีนับเบิ่งเนาะหนึ่งเนาะไอ้นี่เนาะ สองเนาะ <laughs> สาม สี่ห้ากี้ป้า ของลูกสาวแม่นจักอัน
อัน ล้าน
ของล้าน
เออ
โอ
ของล้าน้เช้าดูอืมดูดูเปิด
ล้านสาวเนาะ ป้าลูกของลูกเปอร์คนว่ามีหาหาหงหรือว่าหากี้เขาเอิ้นหากี้ทุกคน <laughs> แต่ว่าบ่เห็นคนตามเนาะเออ มึงแม่เขาจะ อันชาวบ้านบ้านเขตเฮานี่นะหรือว่าเขตชนบทเฮาก็ว่าได้ทุกคนเขาจะบ่ป้าเฮอเวลาบ้างทุกคนเขาไปหายไปนามาฮอดแล้วเขาก็ ตำฮูกเนาะแม่เนาะ นี่แนวนี้นะเพื่อว่าตำฮูกก็จะไล่เงินเนาะไล่เงิน
เออ
เออตัวมาเลยอันนี้นะแม่
เออตุงู
<laughs> เอ้ยงูแน่
<laughs> ยานเถอะ
<laughs> ตัวงูเพิ่นว่าเนาะ <laughs> บ่อะไรเบิ่งทุกคนเนาะ <laughs> ทุกคนเนาะตอนนี้ว่าเสียงการเดินทางแต่เมืองซัมเตอร์เนาะแล้วก็ มาตามมาแล้วก็ฮอดบ้านดอนทุกคนเลยเนาะ บ้านดอนเมืองกวันเนาะแต่กี้นี่ก็ขึ้นกับ เมืองซัมเตอร์เนาะแต่ตอนนี้เขาจะแวง เมืองออกเป็นซ่องเมืองขึ้นกับเมืองกวันนะยามนี้เนาะ ป้าบรรยากาศทุกคน งามเลยทุกคนบ้านนี้นะ อุดมสมบูรณ์เฮือนเขาเจ้าก็เป็นเหือนฮานหมด จะเป็นเหือน ส่วนเผ่าไต่แดงเนาะทุกคน ส่วนเผ่าไต่แดงบ้านนี้จะตั้งอยู่แคมป์ชายแดน ของเวียดนามก็ว่าได้ทุกคนเนาะก็บ่ใกล้แล้วเนาะตรงนี้ไปหาชายแดนเวียดนาม ว้าเอามังม่วง เอาไว้จิทากินอยู่นี่นะ <laughs> ที่ได้จึงตกโอ้โหตกแท้ <laughs> ว้าบรรยากาศตอนนี้เขาเจ้าก็ยังบ่ทันมาเนาะที่เขาเจ้าไปไห้ไปนาทุกคนเลย ส่วนหลายก็ไปนาเด้อทุกคนเนาะ ไปนาป้าบ้านนี้อุดมสมบูรณ์ทุกคนเอ้ย บ้านเขาเจ้าก็จะมีหลายปลายได้ทุกคนมีโครงการหลายอย่าง เนาะ เเขวงหัวพันเมืองกวันบ้านดอน บ้านพัฒนาเนาะ ป้าก็จะเป็นเหือน เหือนแบบนี้นะพี่น้องกาจะยังได้เห็นอยู่เนาะอันอยู่เขตบ้านเฮานะอีกบ่นานเนาะก็จะสูญหายไปเทื่อละน้อยทันละน้อยละน้อยได้ทุกคนเนาะเพราะว่า เกี่ยมจะเข้าสู่การพัฒนาที่ว่าจะเฮ็ดตึกเฮ็ดเหือนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ตอนนี้เขาเจ้าก็ยัง อาศัยเหือนไม้อยู่อย่างงามอยู่ยังเป็นธรรมชาติอยู่ เมื่อเขาจะตำฮูก ป้าเลาะทางนี้ล่ะคนตำฮูกหลายทุกคน จะมาเบื้องนี้ก่อนเนาะ ป้าขอเบื้องนำเด้อตำฮูกนะ <laughs> สบายดี เจ้าสบายดีป้าตะพุกสินไหมบ่
เออกินไหม
ป้ายัดอ่ะเนาะงามเนาะ งามงามซะเนาะไทยทางเฮาอีได้ตำฮุกเก่งเนาะแต่ละเหือนเนาะ
อืมเราบ่เก่ง
<laughs> อันนี้ไปเอาอยู่ซัมเตอร์บ่หรือว่าเอาอยู่เมืองกวน
เอาอยู่นี่หรอกตำอยู่นี่
ตามอยู่นี้เนาะโอ
อืม อยู่นี่เราก็ปล่อยโห
้ เขาปล่อยอยู่นี้เลยแม่นบ่ ป้าเนาะทุกคนอันนี้เขาหมายความว่าที่เขาเจ้าอะ เป็นแม่ค้าอยู่นี้เลยเนาะบอกให้ตำเนาะ อ่าทุกคนเนาะตำหกสินไม้ลายแถวนี้เนาะ ขอบใจขอบใจเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน <laughs> เขายังบ่มาเนาะไปหายไปนาเนาะ ป้าตอนค่ำนะทุกคน ทุกคนว่าเสียงจะเลาะมาทางนี้เฮอพี่น้องเลยเบิ่งได้สมบรรยากาศ อยู่ที่บ้านดอนเนาะ ทุกคนเอ้ยเที่ยวชมธรรมชาติเขตชนบท นี่ก็ยังเป็นธรรมชาติหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ทุกคนเนาะ ป้าทุกคนเฮือนนี่ยังงามเด้อทุกคน จะมาเห็นทางนี้เนาะ ว่าเสียงก็เป็นคางทำอิฐเลยก็ว่าหลายทุกคนที่ได้มา ทุกคนว่าเฮือนเขาเจ้าก็ยังมุงหญ้าคาอยู่ ยังเป็นเฮือนแบบดาวเดิมนะทุกคนเนาะ ป้าอยู่เขตนี้เขาเจ้า อุดมสมบูรณ์ดีทุกคน ป้าเย็นดีเลยทุกคนเนาะ เจ้าสก็อยู่เนาะป้านี่ก็มีกีตำฮูกทุกคนเนาะนี่ กีตำฮูกนี่มุงหญ้าคาเนาะ อยู่ทางล่างบ้านเขาก็จะมีทุ่งนาทุกคนเนาะ โอ้เขตนี้เฮ็ดนาหลายเขตนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศยามนาปอคันนาเนาะนี่ ป้ายังงามทุกคนเนาะนี่ ยังเป็นแบบลาวเริ่มเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงทุกคนอยู่ที่บ้านดอนเนาะ บ้านดอนเมืองกวัน แขวงหัวพันทุกคนเนาะ ที่เขาเจ้ายังมีเฮือนแบบ หลังเดิมแท้ๆเลยทุกคนเนาะเสาก็จะพังดินเนาะนี่ เสามันก็จะพังดินในนี้เนาะนี่ แก่นไม่รู้อีกเลยทุกคนเนาะ แก่นไม่รู้อีกเลยเนาะนี่เนาะไม่รู้ พวกจะขึ้นบ่ได้ทุกคนเนาะ ส่วนพักเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้แหละเนาะอยู่ พอเฮ็ดแบบพอเพียงเนาะ ป้า <laughs> ฮันนี่ ไปกระเดมา ไปน้ำเลื่อยป้าที่นี่ก็คือข้าวเจ้าเกี่ยมลูกไห้ลูกส่วนมาเนาะ <laughs> บรรยากาศยามแลงทุกคนเนาะนี่ อ่า หลากหลายธรรมศาสตร์เนาะ ยังเป็นธรรมศาสตร์แท้ๆเลยทุกคนเนาะเขตนี้เนาะ ผู้สาวผู้บ่าวน้อยเนาะเขาก็ดิ้นแบบธรรมชาติของเขาเนี่ยทุกคนเนาะเนี่ย บรรยากาศตามหวานตามเฮือนเนี่ยทุกคน เห็นแบบนี้ก็หลายคนคิดฮอดอลีตเนี่ยก็คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ <laughs> ที่ห้าเบิ้งเลยยากที่สุดเนาะเฮือนแบบเฮือนแบบนี้ทุกคนจะเป็นแบบเฮือนทรงลาวเฮือนไม้แบบนี้หมดบางคนก็ยังมุงไม้แป้นเฮือนบางคนก็ยัง เศร้าก็ฟังดิ้นอยู่เนาะยังบ่ทัน ต่างเตี้ยงทุกคนเนาะนี่ ป้ามีกระแลมแล้วว่ามันค่ายกระแลมบ่นี่ เขาจะเอาไปให้ไปนามาก็มีซื้อกระล็อกกระแลมเนาะ แม่นั่นเลยนี่กระแลมป่ะป้าป่ะป้าไข่ป้าพร้อมเนาะ มาเบิ่งเอ็มตำฮูกเนาะอยากเห็นผู้สาวตำฮูกตะกี้ก็บ่มีเจ้าหันดีสบายดีเนาะ
สวัสดี
สอหาผู้สาวตำฮูกผู้สาวเนี่ยเนาะเออ
เออเบ้งเขาก็ไปเรียน
เนาะ
เบ้งก็มือเคยแล้ว
ตำฮูกสิ้นไหมเนาะเออทุกคนเนาะ
เออ
แต่เฮาน่ะคือว่าบุป้าเวลาว่างละล่าน่ะเนาะส่วนหลายก็พักเบียกมาก็หนังเขากี้ตำฮูกเนาะ
เออ
แต่ละเฮือนนี่มีฮอตซี่หากี้ป้าทุกคนเนาะ
ไปเวียก อันแต่เจอซ้ายนั่นไปนาอยู่เฮียงมาหัว
เออมาฮอตเป็นเวลาว่างมันเขาเมื่อตำฮูกเลยเนาะ
เจ้า
ป้าขอบเจอขอบเจอ เนาะ ทุกคนเนาะบรรยากาศนี่ก็คือที่อยู่ที่บ้านดอนทุกคน ในเฮือนดังนี้ก็ยังงามทุกคน ยังเป็นเฮือน ทรงแบบลังเริ่มแท้ๆเลยทุกคนเนาะมุงไม่แป้นก็เศร้าฟังดิ้นเลยได้เนาะทุกคน ป้าทุกคนเนี่ย ยังมีไล่ล่างเนาะที่ว่ามีเศร้าฟังดิ้นทุกคนเนาะ แบบนี้เลยเนาะ นี่ เจ็ดคันได้แบบนี้เลยก็อยู่แคมนาเนาะแคมนา ป้าทุกคนยังงามเนาะเฮือนนี่ มุงกับมุงไม่แป้นคือจีเย็นดีทุกคน ปลูกฟักกับปลูกเสือทางหลุมนี่แหละทุกคนเนาะนี่ นี่ อ่าบรรยากาศคัก โอ้มี เอฟ ซี หลายคนเนาะที่ย่างซับคนนำคนบาเสียงทุกคนเนาะ <laughs> เนี่ยข้าวเจ้าแถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ ป้านี้ก็ตำฮูกไปเบิ่งก่อนเบิ่งตำฮูก ตำฮูกสิ้นไหมเนาะ สบายดี
สวัสดี
สบายดีเนาะทุกเฮือนเลยเนาะตำฮูกน่ะ
เฮือน
ป้าเฮือนเลยก็ตำเมิดเนาะ
ตาม
เวลาว่างๆมันเขามาตำฮูกเลยเนาะ
อืม
บุป้าให้เวลาว่างดาราทุกคนเอ้ยจะเป็นมันเนาะ
วางซะก็ห้ามบ่มีอันเหลือกิน
เนาะรู้มันขยันเพียรแท้ๆทุกคน นอกจากจะไปเวียกแล้วก็ บ่ได้บ่บ่มักพักผ่อนบ่เลยทุกคนเนาะสุดท้ายเขาเจ้าก็ยึดถือการตำศีลไม้ ศีลไม้มอนนี่แหละทุกคนเนาะ อ้าวขอบใจไปหาป้ามาไปควางแห่อยู่น้ำเลย น้ำหัว
น้ำไฮ
เอิ้นน้ำไห่ห้วยไห่เนาะ
ห้วยไฮ
มาเบิ่งดูปลาน่ะได้บ่ โอ้ได้แรงนี่น่ะนี่เฮียงอีบ่
อืม
<laughs> ม่านอยู่เนาะ อ่าเนาะม่านอยู่ม่านอยู่
พอได้
วิธีหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่เนาะ ทุกคนอยู่ในบ้านดอนเขาเจ้าก็มีฮานเนาะ ฮานขายเครื่องเนาะ มีฮอตขายน้ำมันแล้วก็ขายเครื่องแห้งหลายอย่างทุกคน อยู่ติดกับแคมนาเลยเนาะบรรยากาศยินเสียงแก๊บแก่ห้องแก๊บแก๊บแก๊บอยู่นี่ บรรยากาศโอ้คักเลยทุกคนเนาะ และบรรยากาศงามแถวนี้นะ เบิ่งสภาพเครื่องกับส่วนแรกกับเครื่องไทยเนาะมาแต่ไทย มาแต่ไทย อ้ามหันดิ มีผู้สาวงามขายเครื่องเนาะได้ขายดีวะ ป้ายิ้มยิ้มอยู่ทางในนี่ทุกคนเอ้ย ทุกคนอยู่ในบ้านนี่ก็มีตัวแว้เลยๆทุกคนเนาะเขาเจ้าก็เลี้ยงแว้เลย ปล่อยตามบ้านนี่เลยเนาะ กะความอุดมสมบูรณ์เขาเจ้ากะบ่ธรรมดาทุกคนเนาะที่ว่าฟักเขาเจ้าก็ปลูกเสื้อเฮือนนี่เลยแหละทุกคนเนาะนี่ อันนี้ก็ผักหอมลาบเรื่องการกำนี่ก็ผักหอมเนาะนี่ นี่ก็ปลูกแบบพอเพียงเนาะแบบฮับซื้อแบบครอบครัวแต่เฮานี่แหละ แบบบ้านๆเนี่ยทุกคนเนาะ แบบหลังเริ่มน้ำก๊อกก็สำบายทุกคนเนาะ บ่ได้เสียเงินเอ้ยบ่นะน้ำก๊อกนี่เนาะต่อจากหวยมาเนาะ อืม อยากเปิดแล้วก็เปิดเนาะอยากอาบแล้วก็อาบนี่แหละสบายเนาะ อืม <laughs> ทุกคนเนาะบ้านนี้กะอุดมสมบูรณ์ทุกคนเอ้ยเนาะ ซื้อว่าบ้านบ้านดอนเนาะบ้านดอนเมืองเมืองกวันแขวงหัวพันทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศ ทางตีนบ้านทุกคนก็มีห้วยน้ำเนาะ ห้วยน้ำไหลผ่านทางตีนบ้านนี่แหละทุกคนเนาะ ก็จะเป็นห้วยน้ำลงมานี้ลงฮอดนั้นเขาก็อัดเป็นชลประทานเนาะ น้ำนี่ก็บ่ได้บ่ได้ไล่ปานเด้อเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ว่าขาดน้ำหน่อยนึงเพราะว่าฝนก็บ่ตกเนาะ บรรยากาศโอ้อุดมสมบูรณ์ทุกคนเนาะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะที่ว่าบ่าวเสียงจะบ่าวเสียงได้พาพี่น้องเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่บ้านดอนเมืองกวันแขวงหัวพันเนาะแต่ว่าบรรยากาศคลิปนี้ก็จะจบลงซ้ำนี้ก่อนเนาะ จะไปรับชมคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดติดตามให้บ่าวเสียงได้เด้อเพื่อรับชมคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดีทุกคน